สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะมาทำน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะนะคะ แต่หมูสะเต๊ะเนี่ยน้ำจิ้มเขาจะใช้ตัวเดียวกันเนาะไม่ว่าจะเป็นมังสวิรัติหรือว่าเป็นเจนะคะ เครื่องนะคะก็จะมีกะทินะคะถั่วป่นนะคะ อันนี้คือถั่วป่นนะคะ แล้วก็ งานะคะอันนี้ตัวนี้จะเป็นงานะคะ พี่อ้อยจับไม่ถนัดเนาะแป๊บ ตัวนี้จะเป็นงานะคะตัวนี้เป็นงานะคะ คั่วและป่นไว้นะคะอันนี้พี่อ้อยจะใช้เป็น ผงกะหรี่นะคะเพื่อปรุงให้เขามีความหอมเนาะก็จะมีเกลือนะคะแล้วก็จะมีพริกแกง แล้วก็จะมีน้ำตาล ปี๊บนะคะอันนี้นะคะเป็นเครื่องเทศนะคะก็จะมีโป้ยกั๊กนะคะแล้วมีลูกกระวานใบกระวานนะคะแล้วก็จะมีอบเชยนะคะตัวนี้คั่วไว้แล้วนะคะต้องคั่วนะคะจะได้หอมเนาะ แล้วก็ถั่วป่นนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ พี่อ้อยใช้กะทินะคะ จะผัดพริกแกงก่อนเนาะ พริกแกงใช้ไม่เยอะนะคะ แล้วแต่บางคนเนาะบางคนเขาก็จะไปใช้แต่พริกแดงนะคะ ใช้แต่พริกแดงก็ได้จะไม่ใช้เป็นเครื่องแกงก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะแต่ของพี่อ้อยตั้งแต่ทำขายมาเนาะเมื่อก่อนพี่อ้อยก็ใช้พริกแกงมาตลอดนะคะ ผงกะหรี่เจ้านี้หอมมากๆ ของพี่อ้อยใช้น้ำมันนิดนึงนะคะ เมื่อกี้ลืม ใส่เกลือนะคะ เกลือครึ่งช้อนโต๊ะนะคะแต่ว่า เราก็ชิมดูนะคะให้รสชาติของเขาให้ได้ออกมีรสหวานรสเค็มแต่ไม่ต้องเค็มเยอะนะคะเพราะว่าตัวที่เราจะทำเป็นตัวสเต๊ะตัวนั้นก็จะเค็มอยู่แล้วเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำตาลนะคะน้ำตาลปี๊บ เครื่องเทศนะคะที่พี่อ้อยคั่ว เอาไว้นะไม่ต้องใส่หมด เหลืออบเชยสัก3 ชิ้นเพราะว่าจะเยอะไป เดี๋ยวรอ ให้เขาเดือด เดี๋ยวขอเติมน้ำนิดหนึ่งนะคะเป็นน้ำล้างกล่องกะทิ ใช้ประมาณครึ่งกล่องนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำตาลละลายแล้วมาดูอีกทีเนาะเดี๋ยวมันจะยาวเกิน ก็เคี่ยวมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะพอเราทำเสร็จแล้วนะคะพอเราทิ้งเอาไว้ให้เขาเย็นนะคะ เขาก็จะเป็นน้ำมันนะคะเขาจะออกมันมาเพราะเราเคี่ยวนะคะ พอพี่อ้อยจะใส่ถั่วป่นนะคะ จะบอกว่าเอ๊ะทำไม เขาไม่เคยเห็นว่ามีใส่เครื่องเทศใส่อะไร แล้วแต่นะคะแล้วแต่ว่าแต่ละร้านเขาจะทำแบบไหนเนาะ ถ้าของพี่อ้อยพี่อ้อยจะใส่แบบนี้นะคะ แต่เวลาเขาตักให้ลูกค้าเขาก็ไม่ตักขึ้นมาหรอกค่ะเขาไม่ให้เขารู้หรอกว่าเขาใส่อะไรบ้างเนาะ ใส่งานะคะ งาที่เราป่นไว้เนาะ เสร็จแล้วค่ะแล้วก็กระเด็นกระเด็น ของพี่อ้อยชอบทำแบบข้นๆนะคะเพราะว่า ลูกๆชอบทานกับขนมปังนะคะ แล้วเวลาเราจิ้มนะคะจิ้มตัวสเต๊ะเนาะเขาก็จะติดนะคะถ้าหากว่าทำใสๆนะคะพอจิ้มแล้วไม่ติดนะคะจะมีแต่หมูขึ้นมาเนาะจะไม่เห็นน้ำจิ้มว่าติดตัวหมูขึ้นมาเลย นะคะพี่อ้อยก็เลยจะทำข้นๆ เตาร้อนอยู่ <laughs> กระทะเดือด เดี๋ยวทิ้งไว้เขาจะอืดกว่านี้อีกนะคะเราจะใช้เราเติมกะทิอีกทีก็ได้นะคะ หรือจะไม่เติมชอบข้นๆก็แล้วแต่นะคะ เสร็จแล้วนะคะง่ายๆเองเนี่ยจะเห็นว่ามีแตกมันออกมานะคะ แตกมันออกมาแล้วนี่ขนาดยังไม่เย็นนะคะ เดี๋ยวความมันจากถั่วจากงา แล้วก็กะทิเขาก็จะออกมาอีกนะคะ แล้วก็จะเงาสวยมากๆขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบพี่อ้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะคอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อย่าลืมนะคะพี่อ้อยฝากช่องหลานชายด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยเนาะ